ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ช่องรักไทยสมุนไพรนะคะ ก็จะนำมานำคุณผู้ชมมารู้จักกับ พืชชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่ง เป็นทั้ง ไม้ประดับและสามารถนำมาเป็นยารักษาโรคได้นะคะ ค่ะ ก่อนที่จะไปรู้จักกับพืชชนิดนี้นะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สำหรับต้นนี้ที่ท่านเห็นคือกระดังงานะคะ ค่ะ กระดังงา อันนี้คือกระดังงาสงขลานะคะ ซึ่งต้นจะเล็กนะคะ อีกอีกชนิดหนึ่งกระดังงาไทย จะเป็นต้นไม้ที่สูงนะคะ ประมาณ หกถึงสิบ เมตร นี่คือกระดังงาสงขลา ความสูงก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรนะคะ เป็นลักษณะเป็นไม้พุ่มนะคะ ถิ่นกำเนิดอยู่ทางภาคใต้จังหวัดสงขลาถึงได้มีชื่อว่ากระดังงาสงขลานะคะ ค่ะ ดอก จะเป็นสี เหลืองอมเขียวนะคะ ออกดอกทั้งปีค่ะ ออกเป็นช่อเป็นกระจุกที่ปลายกิ่งนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ดอกจะเยอะมาก เป็นทั้งปีค่ะ เป็นตลอดปีค่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ หอมอ่อนๆนะคะ ค่ะ ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งนะคะ ถ้าท่าน จะนำไปปลูกก็ ต้องใช้วิธีตอนกิ่งนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของกระดังงาสงขลานะคะ นอกจากจะใช้เป็นไม้ดอกไม้ประดับ แล้วนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณทางยา นะ โดยเนื้อไม้กับใบนะคะ ใบของต้นกระดังงาสงขลากับเนื้อไม้ เราใช้เป็นยาขับปัสสาวะได้นะคะ ค่ะ ดอกนะคะ ดอก ดอกก็นำมาปรุงเป็นยาหอม นะคะ เป็นยาหอมสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย แก้ลมวิงเวียน นะคะ เวียนศีรษะ แล้วก็บำรุงหัวใจด้วยค่ะ ค่ะ นี่คือต้นกระดังงาสงขลานะคะ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายไม่ค่อยมีแมลงรบกวนนะคะ ค่ะ แล้วก็ หมั่นรดน้ำนะคะ ยิ่งได้น้ำได้ฝนบ่อยๆเนี่ย จะยิ่งแตกช่อแตกดอกนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือต้นกระดังงาสงขลาค่ะ ถ้าบ้าน ที่บ้านท่านมีพื้นที่ว่างก็ลองนำมาปลูกนะคะ ค่ะ ตอนกลางคืนก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เป็นที่ชื่นใจเลยแหละค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ